วิกฤตศรัทธาแฟนบอลไทยตอนนี้ถือว่ารุนแรงมากนะครับผมก็เห็นมีการแสดงความคิดออกกันอย่างแพร่หลายนะฮะอันนึงที่ผมเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะครับก็คือการติดแฮชแท็กแล้วก็ปลุกกระแสแบนไทยลีกไม่ดูฟุตบอลไทยลีกไม่สนับสนุนฟุตบอลสโมสรแล้วนะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็เป็นเป็นการแสดงออกของแฟนบอลทุกคนที่ทุกคนมีสิทธิ์นะครับแต่คำถามก็คือว่าถ้าทำกันจริงๆนะครับซึ่งผมก็มองว่ามันก็มีทั้งคนที่คิดจะทำจริงนะครับแล้วมันก็มีคนประเภทตามน้ำนะฮะพอเห็นอะไรเป็นประเด็นสังคมก็เข้ามาปลุกปั่นให้มันเป็นกระแสอย่างเงี้ยบางคนผมก็ไม่รู้ว่าสนับสนุนด้วยการซื้อลิขสิทธิ์ดูไทยลีกจริงหรือเปล่าซื้อหรือยังอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เขาสนับสนุนอยู่แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกได้และก็เลยรู้สึกว่ามันไม่โอเคในการที่จะให้การสนับสนุนต่อก็เป็นเรื่องของการแสดงออกไปนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับเพราะผมมองว่ามันก็ไม่น่าจะทำให้สถานการณ์อะไรดีขึ้นนะครับมันเป็นการทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ยอยู่ในอาการหนักกว่าเดิมปัจจุบันเนี่ยมันก็โคม่าแล้วครับแต่ละสโมสรแทบจะดิ้นรนกันเองต้องมาลุ้นว่ารายได้ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเนี่ยจะมีการขายแพ็กเกจได้กี่บาทกี่สตางค์ถ้าทุกคนยังบอกว่าแบนไทยลีกไม่สนับสนุนไม่ซื้อไม่ช่วยเนี่ยนะครับผมว่ามันจะยิ่งแย่แล้วมันก็จะทำให้ฟุตบอลไทยยิ่งตายสนิทเลยทีเดียวนะครับต้องใจเย็นๆนะฮะเราลองคิดกันเราไม่พอใจสมาคมเราไม่พอใจการบริหารจัดการใช่ผมเห็นด้วยผมฟันเรื่องนี้อย่างหนักหน่วงมาตลอดแต่ว่าการแสดงออกโอเคคุณคุณทำการแสดงออกได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าการการไม่สนับสนุนฟุตบอลไทยเนี่ยผมดูแล้วมันจะกลายเป็นว่ามันจะพังทั้งระบบนะครับทีมที่เขาไม่ปล่อยตัวผู้เล่นให้กับทีมชาติไทยเองเขาก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าไอ้ส่วนแบ่งจากค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเนี่ยที่ขายแพ็กเกจต่างๆทีมใหญ่ๆเขาไม่ได้เอาส่วนแบ่งตรงนี้อยู่แล้วนะครับเขาซื้อสิทธิ์ซื้อเอ่อเขาออกเงินซื้อสิทธิ์ไปแล้วนะครับ สองหมื่น สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่มาเอาเงินส่วนแบ่งตรงนี้อยู่แล้วต่อให้คุณจะแบนไทยลีกหรือว่าคุณจะไม่แบนคุณจะมาสนับสนุนเพิ่มเนี่ยเงินมันก็ไม่ไปถึงเขาเขาไม่เดือดร้อนเขาอยู่สบายแต่ทีมเล็กๆทีมน้อยๆทีมกลางๆทีมที่รอยอดส่วนแบ่งจากค่าลิขสิทธิ์ตรงเนี้ยอันเนี้ยได้รับปัญหาเต็มๆนะครับปกติก็หาสปอนเซอร์ยากอยู่แล้วถ้าเงินค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้ยังไม่มาช่วยอีกทีเนี้ยมันหนักเลยนะครับผมเลยบอกว่าใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับเราไม่พอใจก็เรื่องนึงเราโกรธเราโมโหมันก็เรื่องนึงแต่การที่จะไม่สนับสนุนให้มันพังทั้งระบบเนี่ยผมว่ามันก็โหดเกินไปนะครับเราก็ควรจะแสดงออกอย่างอื่นหรืออะไรก็ได้นะครับอารยะขัดขืนหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งที่ผมฟังและยิ่งอุบาทมากๆก็คือการที่บอกว่าไม่สนับสนุนลิขสิทธิ์ไม่สนับสนุนบอลไทยไม่ save ไทยลีกแต่ไปดูลิงก์เถื่อนผมถามว่าท่านคิดได้ยังไงอุบาทมากนะครับเป็นความคิดที่ถ้าพูดหยาบๆคือบ้องตื้นมากคือถ้าจะไม่ดูก็ไม่ดูเลยครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่ไปสนับสนุนโจรไม่ใช่ไปสนับสนุนในพวกที่ทำอะไรไม่ถูกกฎหมายผิดลิขสิทธิ์นะครับอันนี้ผมไม่เห็นด้วยก็อย่าไปทำมันทุเรศนะฮะผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็ไม่อยากให้ไปแบนไทยหลงไทยลีกอะไรหรอกนะฮะแต่ว่าจะแสดงออกก็แล้วแต่ที่สำคัญก็คือว่าคนที่เกี่ยวข้องนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเลิกมุดหัวได้แล้วครับออกมาแสดงความรับผิดชอบได้บ้างแล้วนะครับอย่าปล่อยให้ผู้หญิงอย่างผู้จัดการทีมชาติไทยออกมาขอโทษคนเดียวซึ่งคำขอโทษมันก็ฟังไม่ขึ้นแล้วนะครับคนก็ด่ากันทั้งประเทศแต่ว่าท่านจะปล่อยให้ผู้หญิง ที่ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมที่ท่านโยนภาระให้ทั้งหมดเนี่ยออกมารับผิดชอบเพียงคนเดียวหรือทำไมท่านไม่ออกมาบอกบ้างว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นความผิดพลาดอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วจะแก้ไขมันอย่างไรให้คำมั่นสัญญากับวงการฟุตบอลไทยอย่างไรต่อไปมันคือสิ่งที่ท่านควรทำครับอย่างน้อยมันก็จะทำให้ศรัทธามันไม่ดำดิ่งแย่ไปกว่านี้นะครับไม่ใช่ท่านนิ่งเงียบนิ่งหายไปแล้ววันดีคืนดีก็ออกข่าวมาอวยแต่ไอสิ่งที่ท่านทำอยู่เน้นงานอีเวนต์เน้นงานสถานที่อะไรซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ไองานที่มันเป็นการทำลายฟุตบอลไทยเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีการรับผิดชอบบ้างไอ้สิ่งที่ท่านทำขึ้นเนี่ยคือมันมันมันไม่ได้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบบ้างกระแสต่างๆมันจะได้เบาบางนะครับถ้าท่านไม่ไหวจริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะพูดประเด็นนี้นะแต่ว่าถ้าท่านไม่ไหวจริงๆท่านก็ปล่อยจอยไปแล้วท่านก็ลุกนะครับให้คนอื่นเขานะครับมาเตรียมที่จะทำต่อนะเพราะว่ากว่าที่ฟุตบอลไทยมันจะถึงฤดูกาลหน้าผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกกว่าที่ท่านจะหมดวาระแล้วฟุตบอลไทยมันจะแย่ไปกว่านี้ไหมแล้วคนที่เข้ามาใหม่มันจะกู้สถานการณ์ทันสำหรับฤดูกาลต่อไปหรือเปล่ามันก็ไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นฝากเลยครับกราบเรียนไหว้ด้วยก็ได้นะครับออกมาแสดงความรับผิดชอบบ้างนะครับอย่าปล่อยให้แฟนบอลเขาต้องใช้คำว่าแบนไทยลีกเลยเดี๋ยววงการมันจะพังกันทั้งหมดคนไม่สนับสนุนสโมสรก็จะยกธงยอมแพ้อยู่แล้วไม่ไหวนะครับฝากด้วยฝากด้วยนะครับ